สวัสดีครับพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงแล้วนะคะ วันนี้ทำเช้านัดพี่น้องแล้ว อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรค สำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้ง24ชั่วโมง สำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้ง9อย่าง ให้ได้พระสิริเทลงมาเต็มบ้านเต็มร่างทุกคนที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดทุกคน ให้มีบ้านสวรรค์ให้มีบัญชีสวรรค์จดไว้ทุกคนโอพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ธรรมิกชนทุกคนทุกท่านที่ปฏิบัติดีในโลกนี้ตามพระองค์ทรงนำพระราคาเซโนโกซีขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะ และหากลูกทุกคนผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะพวกเราจะไม่ทำบาปอีกเลยพวกเราทำตามพระบัญชาสวรรค์ ตามบทบัญญัติของพระเจ้า ขอพระพรเทลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการกล่าวพยานในการวางมืออธิษฐานในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าให้ดังก้องโลกทุกวัน ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงตามพระองค์ทรงนำนะคะ สดุดี66ข้อ1แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องยินดีถวายพระเจ้า จงร้องเพลงเทิดทูนพระเกียรติสิริแห่งพระนามของพระองค์ ให้สรรเสริญให้การสรรเสริญเต็มไปด้วยสง่าราศี <coughs> พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรมให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญคนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้าพระบิดานำพาให้เห็นความชั่วทุกอย่างงดเว้นรีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจพระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทานที่ไหลล้นใจทุกคนเอเซยฟาเรเซยฟาเรเซยฟาเร จิตวิญญาณของข้าหาแต่พระเจ้า ทุกคำเจ้าสรรเสริญพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระนามบริสุทธิ์หยุดบาปเวรภัย ให้ได้เกิดใหม่ในพระองค์ผู้ทรงแสนดี ขอประกาศพระกิตติคุณนี้ทั่วฟ้า ทรงรักษาให้พ้นภัยในทุกที่ ผู้ทรงไถ่จากแดนผู้ตายในทุกชีวิตทรงให้ทำดีในทุกที่มาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ซาลาติยาสิมันโตฟา ฮาเลลูยา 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 โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาหาพระเจ้ากัน ทั่วโลกาพาสุขสันต์ โจรไปนั้นแหละหายหมดหายแม่นแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียง ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดี พระเจ้านี้คุ้มครอง ข้าแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้า ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดนะคะ ไม่กบฏต่อพระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 19 Better is it to be lowly in the spirit with the meek ones นะคนที่ว่าง่ายสอนง่ายนะ ดีนะ Than to devise spoil with the strong ones ดีกว่าคนหยิ่งผยอง <coughs> ความโอหังยโสโอหังจะทำให้พินาศและใจหยิ่งผยองจะทำให้ล้มฟั่ม นะ <coughs> จะจงเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายดีกว่านะคะ ว่าง่ายสอนง่ายเชื่อฟังพระเจ้าทำตามบทบัญญัติของพระเจ้า ไม่หยิ่งจองหองจะไม่พินาศกันนะ เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 21 submitting แปลว่ายอมฟัง to one another in the fear of God เห็นไหม จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์จงยอมถ่อมใจฟังกันนะ ต้องถ่อมใจด้วยนะ ให้คนอื่นดีกว่าตนด้วยนะไม่ใช่เราเก่งเราเก่งเราเก่ง เราสอบได้ที่หนึ่งเก่ง เราพูดได้ดีกว่าเพื่อนเก่ง ไม่ใช่ เราต้องถ่อมยอมฟังผู้อื่นเขานะ นั่นแหละ <coughs> แล้วก็ ให้ฟังพระเจ้า พวกเราให้ฟังพระเจ้า ลูกก็ฟังพ่อแม่ ศิษย์ก็ฟังคุณครู ผู้น้อยฟังผู้อาวุโส เพื่อนเคารพเพื่อนไม่เบียดเบียนกัน ไม่ยืมตังกัน ลงในเฟซเต็มไปหมดตอนนี้ ยืมตังกันแล้วไม่คืนนะ ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้หาเช้ากินค่ำกันเพตอนเนี้ย ยิ่งขายของไม่ออกเลยทำตลาดใหม่อะพี่น้องไปดูแม่ค้านั่งเป็นแถวเลย ไม่มีคนมาซื้อเลย ตอนนี้บัตรนาวอะนั่นน่ะของก็เหลือเต็มเลย สมมุติขายอาหารในเนี้ย ของเหลือเต็มเลยพี่น้อง น่าสงสารนี่ เศรษฐกิจแล้วฝนยิ่งตกอีก โอ้โห ไม่มีรายได้เลย น่าสงสารพี่น้อง สงสารต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ ยากอบบทที่ 3 ข้อ 17 But the wisdom Wisdom that is from above เห็นไหมปัญญามาจากเบื้องบน in first pure นะประการแรกคือบริสุทธิ์ then peaceable แล้วก็สงบสุข gentle สุภาพ willing to yield เห็นไหมยอมแพ้ หรือว่าง่ายสอนง่ายสุภาพอ่อนโยน full of mercy เต็มไปด้วยเมตตา and good fruit เกิดผลดี without partiality without ปราศจากอคติ and without hypocrisy ปราศจากการหลอกลวง ไม่น่าซื่อใจคดนะแปลตรงตัวแปลทีละตัวนะนั่นแหละ <coughs> ปัญญามาจากเบื้องบนบริสุทธิ์ประการแรกนะ แล้วจึงเป็นความสงบสุขสุภาพว่าง่าย เปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดีไม่ลำเอียง ไม่น่าซื่อใจคด ไม่อคติไม่ลำเอียงนะเป็นคนหน้าซื่อใจคดต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะใช้ไม่ได้พี่น้องนะต้องเป็นคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดต่อหน้าทำยังไงลับหลังก็ทำอย่างนั้นต่อหน้าพระเจ้าเฝ้ายังไงลับหลังก็เฝ้าอย่างนั้นนะตี 3ตี 4เฝ้าพระเจ้าเสร็จแล้วก็เนี่ยแบ่งปันพระคำตอนเช้าทำทุกวันพี่น้องอย่าหน้าซื่อใจคดบางคนกลับจากโบสถ์นี่ไม่ทำแล้วเป็นคริสเตียนวันอาทิตย์วันเดียวเอง วันอื่นก็ไม่ทำแต่ของแม่เพ็ญทำทุกวันทำทุกวันไม่เคยขาด8 ปีแล้วไม่เคยขาดเลยนะคะพี่น้องอ้าวข้าคุกเข่ากราบลงแทบพระบาท เร่งประกาศข่าวพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ เพื่อให้ทุกชาติชนพ้นบึงไฟ กลับใจใหม่มาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลา วางมืออธิษฐานผ่านไปให้คนทั่วโลก ให้หมดโรคหมดภัยในโลกลา ขอพระองค์ทรงนำทุกเวลา ทุกชีวามาสรรเสริญพระเจ้าให้ดังก้องโลก อาเมน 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 อาเมนนะทำอย่างนี้ทุกวันนะ ยากอบบทที่3ข้อ17ปัญญามาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์ งามผ่องผุด บริสุทธิ์ว่าง่ายสอนง่าย เปี่ยมด้วยเมตตาน่ารักทั้งหญิงและชาย ไม่ใจร้ายไม่หยิ่งผยองลำพองใจ ไม่ลำเอียงเคียงข้างใครมีใจเที่ยงธรรม จิตเลิศล้ำทำตามพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ไม่น่าซื่อใจคดไม่พูดปดกับใครๆ เคารพในพระเยซูผู้ทรงกู้ให้รอดของโลกเห็นไหมผู้ทรงกู้ให้รอดของโลกขอบคุณลูกเจ้าเอด้วยนะคะ พระเจ้าอวยพรลูก นั่นแหละพระเจ้าให้แต่งมาใช่ไหมอ่านบทไหนก็แต่งบทนั้นนะปัญญามาจากเบื้องบนงามผ่องผุดบริสุทธิ์ว่าง่ายสอนง่ายเนี่ยเหมือนลูกเจ้าเอว่าง่ายสอนง่ายพระเจ้ารักมันไม่เป็นนั้นพอพระเจ้าตรัสผ่านปุ๊บให้ทำนั่นแหละว่าง่ายสอนง่ายพระเจ้ารักเปี่ยมด้วยเมตตาไม่ใจร้ายไม่หยิ่งพยองไม่ลำพองใจไม่ลำเอียงไม่เข้าข้างคนชั่วไม่เข้าข้างคนดีด้วยคนดีเราก็ไม่เข้าข้างคนชั่วเราก็ไม่เข้าข้างเราเป็นกลางแล้วอีกอย่างใครถูกใครผิดใครถูกก็ว่าถูกใครผิดก็ว่าผิดต้องยุติธรรมนะยุติธรรมแบบพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไงใครไม่เชื่อไม่ผือพระเจ้าให้ประกาศเรื่อยประกาศทุกวันอย่าหยุด นะ เพราะรีบเวลาน้อยแล้วพี่น้อง เห็นไหมฝนก็ตกหนักผิดฤดูด้วยเห็นไหม น้ำก็ท่วมผิดฤดูพายุก็พัดถล่มนะบ้านหลังคาพังหมด แล้วก็น้ำท่วมเต็มไปหมดเห็นไหมผิดฤดูอ่ะเดี๋ยวนี้ฟ้าดินก็ลงโทษเองอ่ะเพราะเราทำผิดกฎสวรรค์กันหลายที่นะตัดไม้ทำลายป่ากันเผาป่ากันแบบนี้ หลายเรื่องราวนะ ฉะนั้นเราอย่าทำผิดกฎหมายบ้านเมืองเราก็ไม่ผิดกฎสวรรค์เราก็ไม่ผิดนะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ช่วงรับเชื่อนะก่อนรับเชื่อหากชีวีนี้พบประสบปัญหาเกินปัญญามนุษย์แก้ไขได้อธิษฐานทูลขอต่อพระองค์อย่างสุดใจวางฤทัยในองค์พระเยซูพระองค์ทรงนำที่ล้ำเลิศและได้เกิดเป็นคนใหม่ในการกู้ ขอถวายตัวรีบรับใช้พระเยซูผู้ทรงกู้ทุกชาติชนให้พ้นบึงไฟนะฉะนั้นมารับเชื่อก่อนช่วงนี้พูดดังๆเลยค่ะ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไปเคยทำผิดบาป ขอสารภาพกลับใจขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <coughs> ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <coughs> ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซู มาเป็นผู้ <coughs> นำทางตลอดไปโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์อวยพรชัย ทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน บางครั้งก็ มีเหมือนกันนะ ผีมารมาไม่ให้พูดมีเหมือนกันพี่น้องแต่เราก็ชนะผีมารได้เพราะพระเจ้าทรงอยู่ก็ไม่เป็น ขอบคุณพระเจ้าช่วงนี้อธิษฐานเผื่อคนทั่วโลกและผู้ที่เจ็บป่วยฮาเลลูยาฮาเลลูยา ผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าเพคะฮาเลลูยาภากาสกุโตโคชีขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดนะคะโซโรโกไม่ใช่บทสวดค่ะพาราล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 าคาเซฮาลัมฟอนงาชี ขอฤทธิ์เดชจากพระเจ้าขอไฟของพระเจ้าเผาผลาญชีวิตมลทิน ทุกคนออกให้หมดประกาศโกโตโกเซเรคเซชำระโลกนี้ให้สะอาดเพคะประกาศเสด้วยไฟของพระเจ้าไฟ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 เหมือนไฟบรรลัยกันล้างโลกนั่นแหละไฟของพระเจ้าเผาผลาญเนียนแปรบคนชั่ว ยาเสพติดหมดไปสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์หมดไปแก๊งที่ดักฟังเสียงให้หมดไปให้ถูกจับได้ให้หมด โอ้พระคาซาลาคาที่นั่นก็ตัดน้ำตัดไฟ คนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดโอ้พระบิดาพระคาสกุโตโกชีให้มันอยู่ไม่ได้โซโกในแผ่นดินนี้พระคาซิโฮโลโฟเรกเซคนชั่วให้เก็บหมด สาลคาเซเดโกเซเดโกเซขอพระเจ้าทรงจัดการไปคะ ลูกจัดการไม่ได้แต่พระเจ้าจัดการได้พระคาเซเดโกพระทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเยซู จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดฉะนั้นขอฝากไว้ทุกเรื่องราวที่พระเยซูทั้งหมดซารกาตโรโคโฟเรกะพระเจ้าทรงช่วยแค่เหยียดแขนออกมานะก็เรียบร้อยแล้วนะ อย่าให้พระเจ้าพิโรธพี่น้องพระกาชกุโรโกโฟแค่พระเจ้าเหยียดแขนก็ตายกันเรียบแล้วนะอย่าให้พระเจ้าพิโรธทำอะไรอะไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่โล่งโปรยในทำความดีอย่างเดียวถวายพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ไม่ให้ผิดบาปไม่ให้มีที่ติแล้วพระเจ้ารักพระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าให้มงกุฎสวรรค์ทุกคนไม่เป็นเห็นนี้ ลาตกาฟอนกเซแม่เป็นยังได้รับเลยเมื่อวันที่21กรกฎาคม20รับตอนเป็นๆนี่แหละพี่น้องบางคนรับตอนเป็นๆแต่เขาเฉยเขาไม่ประกาศโซโรโกลาลาโคโฟรกเซบางคนก็รับตอนตายตายไปแล้วก็ได้รับทุกคนสารกันตระโคชินุโกโฟรกเซพระเจ้ามอบมงกุฎสวรรค์ให้ทุกคนตามความชอบธรรมของแต่ละคนสารคาเซถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามพระองค์ทรงนำและได้ทุกคนซาลาตกาฟารกาชินุโกโฟรกเซขอพระเจ้าทรงเจิมทุกคน ซาดกาซีเดี๋ยวฟื้นจิตญาณให้ทุกคนพารากาซีให้คืนสติเป็นคนใหม่ที่ใช้การได้ให้เขาเห็นพระคริสต์ในตัวของเราทุกคนให้มีเลิฟความรักกันแน่นเปรีย โซรกอฟานังกาเซนังกาเซให้มีความชื่นชมยินดี ความสันติสุขแน่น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 อัดเต็มล้นหัวใจ นะสันติสุขของพระเจ้าเนี่ยสบายตลอด ไม่เคยทุกข์ใจเรื่องไร ทุกอย่างฝากพระเจ้าเห็นไหมฝนตกหนักไม่เป็นบอกโอ้เดินทางด้วยพระเจ้าขอหยุดเถิดตอนนี้หยุดแล้ว นะขอบคุณพระเจ้าอากาศโกโกโฟนังกาเซตกทั้งหมดตั้ง30 ชั่วโมงได้พี่น้องตั้งแต่เมื่อวานนะ ถึงเมื่อเช้าตอนตี 4เนี่ยเงียบนะตี 4ไม่เป็นฟ้าพระเจ้าแต่ตั้งแต่ตี 1ก็ ฟังเสียงฝนตลอดนะคะพี่น้องแต่ตกแปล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 กตลอด โอ้ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดสรรให้ทุกอย่าง ให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ปารากาซีนากาสโรโฮโลโฟเรกาเซ ซโรโกโฟเรกาเซ <coughs> ขอหยุดฝน ขอหยุดฝนปรากาเซนาเราพาในกาฟอเรกเชโรโกโฟเรกาเซเรกาเซ ภาคใต้ไปตกที่ภาคอื่นที่เขาต้องการฝนไปคะขอบคุณพระองค์ปารากาเซฮาลาฟาในกาชีนากาเซ ที่พระองค์ทรงฟังเสียงผู้ชอบธรรม บรกาเซคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผลโอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์จะน้ำตาไหล พระกาเซโรโกพระองค์ทรงจัดให้ลูกเป็นผู้ชอบธรรม และลูกเจ้าเอเป็นผู้ชอบธรรม ลูกอภิญญาลูกจักริดลูกตวงพร ลูกจงดีเป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพร ในการกล่าวพยานในการวางมืออธิษฐานให้ผู้คนทั่วโลกทุกวัน ทำตามพระองค์ทรงนำทุกวันโอพระบิดาประกาศโกโกตโรโฟขอบคุณพระองค์จะนำตาไหล ฮาเลลูยาประกาศโนโลฟอเนชิโนโฮโลโฟเรกเซ สันโตโฟเรกเซนาตโกโฟให้ปลอดภัยทุกคน ลูกพระเจ้าให้ปลอดภัยทุกคนปาลากาเซนโกเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน10 นิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนหน้าเอ้ยว่าแม่ฟังวาจาเศร้าเพนหน้าเอ้ย ปุโรหิตของพระคริสต์นำความคิดเหมือนพระคริสต์ทุกอย่างทุกวันช่วยกันสรรสร้างเดินตามอย่างพระเยซูผู้เดียวเช้าตรู่เฝ้าเดี่ยวเป็นนิสัยไม่โกรธใครใจไม่ห่อเหี่ยวยึดคำสอนพระเยซูผู้เดียวรักกลมแก้วให้อภัยให้ภัยทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงนำจิตจดจำพระคำสดใส ขอเดินตามพระเยซูเรื่อยไป ขอเดินตามพระเยซูเรื่อยไปถึงหลักชัยไปสวรรค์นั้นทุกคน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา สัลเลติยาปันนิยาสิรันติยาเซเล ฮาเลลูยา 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 ไม่ขี้ลักไม่ขี้จรลาวไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โกงไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหว้รูปเคารพไรไรไม่ล่วงประเวณทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่พระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์จบเล่มนะคะ ปรากาซีดุโกซี 31,098 ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานหลินหลุนลื่อล่าลูดอ่านแล้วทำตามนะคะผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดเลยนะคะขอบคุณอาจารย์บุญยงด้วยทำความคิดเหมือนพระคริสต์ทุกอย่างขอบคุณค่ะยึดคำสอนพระเยซูอย่างเดียวใช่ค่ะ ขอบคุณอาจารย์พระเจ้าอวยพรค่ะพระเจ้าเสริมพลังทุกท่านนะคะ ประกาศซีดุโกซีดุโกตุโกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะพรุ่งนี้พบกัน 8:30 เหมือนเดิมนะคะ ขอเดินทางไปตามพระเยซูทุกวันใช่ค่ะอาจารย์เดินตามพระเยซูทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ